ไม่มีเลยอ่ะ ไปนั่งมอเตอร์ไซค์กันลูกไปปะ นั่งมอเตอร์ไซค์กันไป เดี๋ยวมาส่ง ไปน้องไปด้วยไปเอาอุ้มไปด้วย ยืนยืนยืนลูกนั่งเลยไม่เป็นเนี้ยเดี๋ยวมาส่งพี่นั่งคล่อมเลยแล้วผมทีเนี้ยผมจะไง ไป ค่อยๆไป
ดูคลิปเมื่อสักครู่แล้วนะครับ สนุกใช่ไหมครับ <laughs> ถ้าคุณผู้ชมชอบนะครับ อยากติดตามความสนุกของรายการดาราตลาดแตกแบบไม่มีพลาดแล้วก็ครับ ง่ายๆครับ แค่คลิกปุ่ม Subscribe นะครับทางด้านล่างนี้ แล้วรับรองว่าความแซ่บแบบอัปเดตนะครับ จะส่งตรงถึงบ้านคุณทันทีนะครับ รวมทั้งคอนเทนต์ต่างๆนะครับของช่อง 2 Star Max ด้วยนะครับ กดเลยครับ กดเลยครับ กดเลย
ช่อง 2 Star Max แซ่บสะใจคนไทย